อาชีพครู อาชีพครูเนี่ยนะ มันเป็นอาชีพที่ สำคัญกับเด็กมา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 กที่สุดเลย ทีเนี้ย ครู ตอนประถมบางคนเนี่ย เขาไม่ได้สอนเรื่อง ในตำราเรียน แต่เขาสอนเรื่องอื่น ซึ่งสิ่งเนี้ยมันมันมันสำคัญนะ มันทำให้เด็กเนี่ยตกผลึกทางความคิด และมีความคิดที่ซับซ้อน และทำให้ ตัวอาจารย์เอ๋เนี่ย เข้าใจคน เข้าใจความเป็นคน มากขึ้น เพราะว่า เชื่อไหมล่ะว่าครูที่สอนอาจารย์เอ๋อะตอนปห้ากับปหกอะ มีอยู่คนนึงอะแกเพี้ยนๆอะ และเอ๋ก็ไม่รู้ว่าแกมีปัญหาอะไรนะ แกไป กระโดด กระโดดตึกตาย แต่จะมีครูอีกสองคนที่เอ๋ชอบอ่ะ อีกครูอีกคนนึงเนี่ยเขาไม่ได้มองเราโง่ เขามองว่าเราอ่ะฉลาดมีความสามารถเฉพาะตัว มีพรสวรรค์ เพียงแค่ว่า เรียนเลขห่วย สอบตกอังกฤษ เรียนไม่ค่อยเก่ง ส่วนครูอีกคนนึงเนี่ย แกเป็นคนที่จะชอบแบบชอบสั่งชอบสอนน่ะ ในเรื่อง เรื่องอื่นที่มันไม่ใช่เรื่องในตำราเรียน แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางตัวอะไรประมาณเนี้ย ส่วนครูบางคนเนี่ย เป็นไอ้นี่เลยอะใช้คำว่าอะไรวะ ด่าครูบาอาจารย์ก็บาปอะเป็นไอ้เนี่ย สาวแก่ขึ้นคาน ไม่สวยด้วย ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็ เหมือนในหนังเลยอ่ะ เหมือนในหนังฝรั่งเลยอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ชอบลงโทษเด็กแรงๆอ่ะ ตีเด็กผู้ชายทีอ่ะ ร้องไห้จ้าเลยอ่ะ แบบดุดัน ใจร้ายอะไรประมาณเนี้ย เออ แต่แบบ แต่มันก็มีครูบางคนนะที่ เออเขาไม่ได้สอนเรื่องในตำราเรียนอะแต่ว่า เขาสอน ในเรื่องที่มัน สำคัญมากกว่านั้นน่ะ จะว่าสอนจิตวิทยาก็ได้นะ แต่เอมองว่ามันเป็นการสอนเรื่องเกี่ยวกับมารยาททางสังคม สอนเรื่องจารีตประเพณี ความเชื่อ สอนเกี่ยวกับความคิดของผู้ใหญ่ กับความคิดของเด็ก แล้วแกก็ สอนภาษาไทยเอตอนมหนึ่งอ่ะ แล้วตอนนั้นน่ะเราก็ยังเด็กนะ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรหรอก แต่แก ก็พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเรายังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดแต่ทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะเราอยู่มหนึ่งมันมีอาจารย์แก่ๆอยู่คนนึงอ่ะเขาเรียกสาววัยทองอ่ะแล้วผู้หญิงคนนี้แปลกมากเลยนะ แกเอาเรื่องของนักเรียนห้องข้างๆอ่ะมานินทา ก็คือว่าตอนอยู่ม.ต้นเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบสามห้อง เอจะอยู่ห้องสิบแล้วมันจะมีเด็กอยู่ห้องหนึ่งอ่ะที่ใกล้ๆอ่ะ คืองี้ ตอนนั้นอ่ะงงมากเลยคือครูคนเนี้ยเขาพูดอะไรที่เราฟังแล้วเราแบบงงอ่ะ อะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่า นักเรียนชายหญิงที่อยู่ห้องเนี้ย จับกลุ่ม ไปมั่วเซ็กกันที่ริมทะเล โดย ไปนอนค้างบ้านเพื่อนที่อยู่ทางจังหวัดเพชรบุรี เพราะว่าเด็กที่มาเรียนในห้องอ่ะบางคนเขามีบ้านอยู่ต่างจังหวัดบางคนเป็นคนต่างจังหวัดที่มาเรียนในกรุงเทพ แล้วมันมีเด็กที่อยู่ในห้องเนี้ยคนหนึ่งอ่ะเขามาเล่าให้อาจารย์ฟัง มาพูดกันต่อนะคะก็ ก็ตอนนั้นน่ะเราเรียนมหนึ่งแล้วมันมีอาจารย์แก่ๆคนนึงอ่ะเป็นผู้หญิงวัยทองอ่ะแกก็ เอาเด็กไปประจานด่าทุกห้องเลยอ่ะแกสอนห้องนี้ก็ด่าห้องนี้เอาเรื่องของเด็กห้องนี้มาด่าให้เด็กห้องนี้ฟังเอาเรื่องของเด็กห้องนี้มาด่าให้ เด็กห้องนี้ฟัง อ่าหมดเลยอ่ะ บอกว่าพวกเนี้ย นัดเย็ดกัน อยู่มหนึ่งเองนะ แกบอกว่านักเรียนกลุ่มเนี้ยยี่สิบกว่าคนอ่ะ ไปเที่ยวทะเลแล้วก็ นัดมั่วเซ็กกัน ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง โดยที่มีเด็กในห้องอ่ะนักเรียนในห้องคนหนึ่งอ่ะ เขาไปเล่าให้อาจารย์ฟังเพราะตัวเขาไม่ได้ไปเพราะว่าพ่อแม่ไม่อนุญาต ทีเนี้ยมันมีคนไปไปฟ้องไปฟ้องอาครู ทีเนี้ยครูคนเนี้ยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเป็นคนคิดมากแล้วก็ เอาเอาเด็กเนี่ยไปพูดเสียหายแต่ทีเนี้ยมันจะมีครูอยู่คนหนึ่งอ่ะที่ คือ ครูคนเนี้ยเขาเป็นครูสอนภาษาไทยนะแต่เขาไม่ได้สอนแค่เรื่องในตำราเนี่ยเหมือนเขาจะสอนเกี่ยวกับจารีตประเพณี ขนบธรรมเนียมวิธีคิด วิธีคิด แล้วก็คำคำสั่งสอนแบบคนโบราณเขาสอนกันมาอย่างนี้อย่างนี้นะคนโบราณเขาสอนแบบนี้เพราะเหตุผลแบบนี้คนสมัยก่อนเขาสอนแบบนี้ก็เพราะเหตุผลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือครูคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ ว่าเด็กอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้น เขาบอกว่าครูคนเนี้ย คิดไปเอง เขาไม่เชื่อว่าเด็กอายุแค่เนี้ยมันจะเป็นแบบนั้น เขามองว่าเด็กกลุ่มเนี้ยเพิ่งรู้จักกัน ยังมีความสดใสร่าเริง แล้วก็อาจจะแบบชวนกันไปเที่ยวก็เท่านั้นเอง เป็นการนัดเจอนัดสังสรรค์ แล้วก็ไปเที่ยวกันสนุกสนานตามประสาเด็กโดยขึ้นรถไฟไป แล้วก็ไปค้างบ้านเพื่อนคืนหนึ่ง ไปเสาร์อาทิตย์น่ะ ค้างบ้านเพื่อนคืนหนึ่ง ไปค้างบ้านเพื่อนคืนหนึ่ง พอวันอาทิตย์ก็กลับ โดยที่ว่าก็ไปเที่ยวกันจริงๆเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้ว่ากินเหล้าหรืออะไรหรือเปล่านะ แต่ลักษณะคือไปเที่ยวทะเล แล้วก็ค้างบ้านเพื่อนคืนหนึ่ง ซึ่งไปกันประมาณยี่สิบกว่าคน คือเยอะมาก แล้วก็ มีทั้งผู้ชาย เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงไปเที่ยวกัน น่ะ แล้วก็ทีเนี้ยคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เขาก็ เอาไปด่ากระเจิงเลย โดยที่เรื่องที่เขาพูดไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งตอนนั้นเอ๋ก็คิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเรานะ จนเอ๋เจอเจอกับตัว เออ เอ๋ถึงรู้ว่าว่า ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ดี เอ๋เจอมากับตัว แล้วเรารู้เลยอะว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ใช่จะดี บางคนก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะอะไรเลย แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่มันมี อาจารย์คนนี้แหละ ที่ว่าเขา เขาเคยสอนนะ ตอนที่เขาสอนภาษาไทยอ่ะ เขาเคยพูดนะ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเรื่องที่อาจารย์คนนี้ เอาเด็กห้องนี้ไปด่า เขาบอกเขาไม่เชื่อ แล้วเขาก็บอกด้วยซ้ำไปว่าเขาเขาสอนในห้องอ่ะ เขาบอกว่าการที่เราเป็นเด็ก การที่เราเป็นเด็ก ถึงเราจะเป็นฝ่ายถูก แต่เมื่อเราทะเลาะกับผู้ใหญ่ยังไงเราก็ผิด ให้จำเอาไว้ให้ดี เนี่ยประโยคนี้เอ๋จำได้เลย ตอนนั้นอยู่มหนึ่ง เขาบอกว่าการที่เราเป็นเด็กถึงเราจะเป็นฝ่ายถูก แต่เมื่อเราทะเลาะกับผู้ใหญ่ยังไงเราก็ผิดให้จำคำนี้ไว้ให้ดีๆเลย ทีเนี้ยบ้านตรงข้ามอ่ะ บ้านตรงข้ามเอ๋อะนะ มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวมาเปิดใหม่ จริงๆร้านมันขายถูกมากเลยนะ แต่ร้านมันทำไม่อร่อย มันขาย ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาทั่วไปแหละ เส้นเล็ก มันเป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลา ก็จะขายเป็นพวกเส้นหมี่ อ่า มีเส้นหมี่ เส้นใหญ่ เส้นเล็กอ่ะ มันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลา มันก็ มันก็จะทำจืดๆนั่นแหละ แต่เอ๋จะปรุงใส่พริกใส่น้ำปลา มันก็เออ มันก็อร่อยพอทานได้ มันขายราคาถูกอ่ะ พิเศษยี่สิบ พิเศษยี่สิบธรรมดาสิบห้า คือร้านน่ะมันอยู่ตรงข้ามมันอยู่ตรงข้ามบ้านเอ๋เยื้องๆกันเนี่ยแหละแล้วเจ้าของร้านเขาจะเป็นผู้หญิงอ้วนๆขาวๆส่วนผัวเขาเนี่ยจะตัวเตี้ยๆผอมๆขาวๆ เออ คือเอ๋ก็ไปกินร้านเขาบ่อยเคยทำจานเขาแตกอยู่ครั้งหนึ่ง เคยทำจานเขาแตกด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราอ่ะจะถือก๋วยเตี๋ยวอ่ะมากินที่บ้านแล้วเราทำจานเขาแตกไปใบหนึ่งเอ๋ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเขาถึงโกรธเรานะคือเราทำทำชามเขาแตกไปหนึ่งใบแล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะอ่า เราเดินกลับเข้ามาจากปากซอยจากปากซอยเราเดินเข้าซอยมา ทีเนี้ย เราตอนที่เอ๋จะจะเข้าบ้านใช่ไหมคือเอ๋จะต้องไปเข้าที่ตรงหน้าบ้านยายอ่ะเพราะตรงหน้าบ้านเอ๋เนี่ยเหมือนเขาจะล็อกประตูไง ทีเนี้ยเอ๋เลยจะไปเข้าตรงบ้านยายพอเข้าตรงบ้านยายเสร็จเนี่ยเอ๋ก็จะเดินจากบ้านยายไปที่บ้านตัวเองซึ่งวันนั้นอ่ะมันก็เป็นวันปกติวันหนึ่งอ่ะ คือ เอ๋เดินเดินมาแบบปกติเลยนะไม่ได้เราอ่ะเรื่องนี้เอ๋จำจำแบบบอกได้เลยว่าเอ๋จำขึ้นใจเลยและเอ๋รู้แล้วว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่บางคนอ่ะไม่มีวุฒิภาวะและตอแหลเก่งมาก เอ๋เดินมาเรื่อยๆ อีเฮียเนี่ยมันมองหน้าเอ๋อีกลมๆหมูหมูอ่ะมันอ้วนนะแล้วมันขี้เหร่ มันก็มองหน้าเอ๋เอ๋ยิ้มให้ มันมองหน้าเอ๋เอ๋ยิ้มให้มัน ทีเนี้ยมีวินมอเตอร์ไซค์ฟืด ขับมาจอดหน้าร้านมันเพื่อส่งลูกค้าแดกให้แดกร้านมัน และอีกะหรี่ตัวเนี้ยมันก็หันไปมองวินมอเตอร์ไซค์ทีเนี้ยความที่ว่าปากกูอ่ะยังยิ้มอยู่เอ๋ก็หันไปมองมอเตอร์ไซค์เข้าใจไหมว่ามันอ่ะมองหน้าเอ๋เอ๋เลยยิ้มให้มันทีเนี้ยวินมอเตอร์ไซค์อ่ะมาจอดหน้าร้านมันมันก็หันไปมองวินมอเตอร์ไซค์ เอ๋ก็พามที่ว่าปากกูอ่ะมันยังยิ้มอยู่อ่ะเอ๋ก็หันไปมองวินมอเตอร์ไซค์ ในเอ๋หันไปมองวินมอเตอร์ไซค์ในขณะที่ปากกูเนี่ยยังยิ้มอยู่เอ๋ก็มองอยู่เอ๋มองไม่ถึงสามวินาทีพอเอ๋มองเสร็จเอ๋ก็หันกลับเข้าบ้าน แล้ววันนั้นน่ะเอ๋โดนแม่ด่าโดนยายด่าทั้งที่เราไม่มีความผิดเลยแล้วเอ๋จำได้เลยว่าความเหี้ยของคนเนี่ยมันมากขนาดไหนอ่ะ อีกะหรี่อีสัตว์นรกตัวนี้นะ มันไปบอกยายเอ๋ว่า เอ๋ยิ้มยั่วให้วินมอเตอร์ไซค์ เขาพูดแบบนี้เลยนะ เขาบอกว่าเอ๋เนี่ยยิ้มยั่วให้วินมอเตอร์ไซค์ทั้งที่ไอ้วินมอเตอร์ไซค์คนนี้มันเอาลูกค้ามาส่งหน้าร้านอีกะหรี่ตัวเนี้ย ตอนนั้นเอ๋อยู่มหนึ่งนะ เอ๋นึกถึงเรื่องถามว่าทำไมเอ๋ถึงจำครูคนนี้ได้อะเพราะครูคนนี้เขาสอนภาษาไทยเอ๋ตอนมหนึ่งแล้วเขาอะ เคยพูดว่าถึงเราจะเป็นฝ่ายถูกนะ แต่ถ้าเราทะเลาะกับผู้ใหญ่เราก็เป็นฝ่ายผิด และอยู่ดีทั้งยายทั้งแม่ก็มาด่าเอ๋แบบไม่มีเหตุผลตอนนั้นเราร้องไห้โหเอ๋ร้องไห้เสียใจมากเพราะตอนนั้นเราเพิ่งอยู่แค่มหนึ่ง แต่เอก็พูดนะ อยู่ดีเขาก็มาด่าแบบไม่มีเหตุผลนะ แต่เอพูดนะ ก็วินมอเตอร์ไซค์มันมาส่งลูกค้า ไม่ได้ยิ้ม เอก็บอกไม่ได้ยิ้ม วินมอเตอร์ไซค์มันมาจอดส่งลูกค้าให้ร้านอีเหี้ยนี่ เอบอกเลยว่ามอเตอร์ไซค์มันมาจอดส่งลูกค้าให้กับร้านอีเหี้ยนี่ กูไม่ได้รู้จักกับไอ้คนนี้ เอบอกกูไม่ได้รู้จักกับไอ้นี่ วินมอเตอร์ไซค์เข้ามาส่งลูกค้า แล้วเขาหันมามองหน้าเอ๋ เอ๋ไม่ได้ยิ้มให้มัน เอ๋ยิ้มให้เจ้าของร้าน แล้วอีเออีอีอีเฮียเนี่ย มันเอาเอ๋มาพูดใส่ร้ายป้ายสี ในขณะที่เรายังเด็กอยู่ ร้านเนี้ยมันทำอาหารไม่อร่อย มันทำก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย มันเปิดอยู่ได้ไม่นานมันก็ต้องย้าย เพราะว่า หนึ่งไม่มีตังจ่ายค่าเช่าบ้าน สองมันทำไม่อร่อย เพราะร้านเนี้ยมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลา มันจะจืดๆอ่ะ แล้วก็มันทำมันทำไม่อร่อยแล้วมันขายถูก มันมันทำไม่อร่อยแล้วมันก็ขายถูก แล้วทีเนี้ย ตอนนั้นอ่ะ ความที่ว่าเราเป็นเด็กอ่ะ เราเจอแบบเนี้ยกับตัวเนี่ย เริ่มเข้าใจคนเลยว่าโอ้โห บางครั้งอ่ะ เด็กอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอก แต่ว่า ผู้ใหญ่ ปากตอแหล เอาไปพูด คือตอนนั้นเอ๋รู้เลยว่า ครูคนเนี้ยตอแหล มีปม มองเด็กในด้านไม่ดี คิดไปเอง ตอแหล มองเด็กในด้านไม่ดี แต่ครูอีกคนนึงอ่ะเขาสอนไว้ว่า ถึงเราจะเป็นฝ่ายถูกอ่ะ แต่ความที่ว่าถ้าเราเด็กกว่าเขาเราต้องยอม เพราะว่า ถึงเราจะเป็นฝ่ายถูก แต่ในเมื่อ ทะเลาะกับคนที่เป็นผู้ใหญ่มันไม่คุ้ม แต่ประสบการณ์ตรงเนี้ยมันก็ทำให้ให้เอ๋เนี่ยได้ได้เรียนรู้นะว่าบางทีอ่ะ เรา อยู่เฉยๆดีกว่า ไม่ควรยิ้มให้คนแปลกหน้า บางครั้งอ่ะ เราอยู่ของเราเฉยๆอ่ะ อยู่แบบเฉยๆนิ่งๆ ทำหน้านิ่งๆ ทำหน้าเฉยๆ ได้เปรียบสุด ไม่ควรยิ้มให้คนแปลกหน้า แล้วก็อยู่แบบนิ่งๆเฉยๆดีที่สุด ส่วนผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าเขาด่าเรามา นั่นแปลว่าเขาไม่ได้มองเราดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราด่ากลับได้เลย เพราะคนที่เขามองเราเป็นเพชร ยังไงเขาก็มองเราเป็นเพชร ส่วนคนที่เขาไม่ได้มองเราในด้านดี เขาก็ไม่ได้มองเราในด้านดี อย่างเพื่อนที่มันชอบแกล้งชอบบูลลี่คนอื่นอ่ะ นั่นก็คือว่าโดยสันดานอ่ะ ตัวเขาอ่ะ มองคนอื่นด้อยกว่าตัวเอง เขามองว่าคนอื่นโง่กว่าตัวเอง มองคนอื่นว่าด้อยกว่าตัวเอง มองคนอื่นเนี่ย มีคุณค่าน้อยกว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้ามองในในอีกแง่หนึ่งนะ ถ้าเฉยได้ก็ดี ถ้าเงียบได้ก็ดี เพราะว่าเอ๋เจอเฒ่าหัวงูอ่ะตามรังควานอ่ะ และเอ๋ไปปรึกษากับคนที่เป็นผู้ใหญ่ แต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกันเลยว่ะ บางคนก็บอกแบบนี้ บางคนก็พูดแบบนี้ ทีเนี้ยเราได้ข้อสรุปว่า เอาตัวออกมาให้ไกลที่สุด หลีกหนีคนชั่วดีที่สุด เพราะว่าคนที่มันเป็นเฒ่าหัวงูเนี่ยนะ มันจะมีแผนการร้าย มีแต่ความชั่วร้าย แล้วก็เขาคิดไม่เหมือนกับที่เราคิด คนที่มันชั่วเนี่ย มันจะคิดไม่เหมือนกับคนดี คนดีก็คิดแบบคนดี คนเหี้ยก็คิดแบบคนเหี้ย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ